ปังมากแม่ปังมากนะครับผม ปังคักปังเรือนะครับปังอีหลีอิหล๋อนะครับนะ บอกเร็วบอกเร็วนะครับ เลขนะครับเลขชุดระวังพี่น้องนะครับนะระวังก็คือระวังระวังอีหลีนะครับบอกแล้ว นะ คือมันต้องระวังจริงๆนะครับ คือมันต้องระวังพี่น้องนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมนะเลขชุดระวังเป็นจังไหนนะครับนะ บอกแล้วนะครับผมอาจจะดังหรือไม่ดังไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าเลขคู่นี้นะครับเลขคู่นี้ผู้ใดมีไว้นะครับผมระวังแตกพี่น้องนะครับแล้วมันก็แตกจริงๆ แตกที่หลีพี่น้องนะครับผมนะเลขชุดระวังนะครับ บ่ได้กลับนะ <laughs> บ่ได้กลับไปซื้อไหม <laughs> กลับไปซื้อไหมครับผมนะเลขชุดระวังจ้านะครับผู้ใดตามนะครับใครตามคนนั้นได้นะครับใครไม่ตามนะ ถือว่าพลาดนะครับผมเนาะเลขชุดระวังรัฐบาล2 พฤษภานะครับเป็นยังไงพี่น้องนะครับนะบางคนว่า ดังหลายนะครับบางคนว่าบ่ดังเลยนะครับเนาะบางคนว่าได้บางคนว่าบ่ได้นะครับ เลขนี้นะครับมีบางคนนะครับว่ามันดัง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าดังโซนทางไหนนะครับนะแต่นะครับแต่ที่ให้ไปนะครับคือเต็มๆพี่น้อง ระวังนะครับเลขชุดระวังเข้าเต็มๆ90ผู้ใดกลับนะครับ9009พี่น้องนะครับแล้วยังไม่จบยังไม่พอนะ แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าใครตาม นะคันผู้ใดตามนี่ดีนะครับตามจริงๆ ก็จะนะครับ ใครที่เป็นสายรูดนะ รูดแตก นะครับใครที่เป็นสายรูดนะครับรูด2แตกรูด9แตกพี่น้องนะครับคือเด่นๆอ่ะก็คือเลข2นะครับ นะเลขชุดระวังไม่รู้ว่ามีผู้ใดได้บอนะครับน้องมีใครได้เห็นไหมนะครับได้เห็นแบบบอ นะครับมันจะมีนะครับมันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับไปอยู่ในเลขซองนะครับเนาะทุกคนจะเห็นเลข90ชุดนี้นะครับไปอยู่ในเลขซอง นะครับเลข90เลขคู่นี้นะครับคือผม นะครับคือผมย้อนหลังให้ นะครับผมย้อนหลังให้แล้วนะครับย้อนหลังให้แล้ว นะย้อนหลังที่เลขซองนะครับไม่รู้ว่าทุกคนได้ดูไหมนะแต่ถ้าใครได้ดูนะครับถ้าใครตามตั้งแต่แรกเนาะตามตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ9009นะครับนะมันเป็นตัวที่อันตรายนะครับเป็นตัวที่อันตรายนะครับใครที่มีติดมือนะครับนะผู้ใดมีติดมือไว้นะครับดี นะครับ แล้วผลปรากฏว่านะครับมาอีหลีพี่น้องนะครับมาจริงๆ นะ แล้วก็นะครับแล้วก็ชุดนี้ นะครับชุดนี้นะครับเลขซองผมมาย้ำให้อีกรอบนะครับคือฟัน2เนาะฟัน2ใครรูด2ได้ก็คือรูดนะครับแล้วก็กัน9นะครับ9009ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ตามเนาะใครที่ตามนะครับอันนี้คือเลขซองนะครับที่ผมย้อนหลังให้นะครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่ได้นะครับดีใจน้ำนะครับผู้ใดได้ดีใจน้ำ ดีใจด้วยนะครับ ทำงานขาอาจารย์นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนาะ ดวงไผ่ดวงมันพี่น้องนะครับ จวดจวดนะครับจวดอีเลีย ก็มาแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับเนาะผู้ใดได้ผมดีใจนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับผมเนาะโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับไปแล้วพี่น้องนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะ